โอเคครับผมก็สวัสดีคุณดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับเกม Farming อีกแล้วนะทุกคนโอเคก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่หน้างานนะหลังจาก EP ที่แล้วผมได้ทำการย้ายเจ้าซานี่มาไว้ที่หน้างานตรงนี้นะทุกคน <laughs> ก็ใช้รถไถ2คันลากมาเลยนะโอ้โหคือแบบสุดจัดเลยอะ <laughs> โอเคภารกิจของเราวันนี้นะทุกคนก็คือเราจะพาเจ้าฮีโน่เมกา500คันนี้ FM1A นะทุกคนก็จะไปเอาดินมาเทที่ตรงนี้นะทุกคนนะนี่เทปูพื้นนะก็จะเป็นปูขึ้นอีกระดับหนึ่งนะทุกคนก็จะเททั้งสองฝั่งนี้เลยเดี๋ยวเราจะให้ซานี่มาคอยเกลี่ยดินนะทุกคนก็คือผมอยากเอาฮีโน่คันนี้มาเล่นมากหลังจากที่แบบจอดมานานแสนนานนะทุกคนนะ <laughs> ก็โอเควันนี้ทำการถอดกันชนเลยนะทุกคนนะนี่กันชนก็ใส่ได้นะเดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่กันชนก็ใส่ได้นะทุกคนนะแต่ว่าวันนี้ผมเอาเป็นว่าถอดดีกว่าถอดวิ่งดินนะทุกคนนะ <laughs> ไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราลากลูกด้วยนะทุกคนก็พับบังฝุ่นนี่บังฝุ่นก็พับได้เหมือนกันนี่ครับผม บังฝุ่นก็พับได้นะแต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพับไว้นะผมไม่ปล่อยไว้ <laughs> โอเคก็ตัวลูกกับตัวแม่ก็อาจจะต่างกันนิดนึงนะส่วนตัวลูก3มิตรตัวเนี้ยมันหายไปไหนไม่รู้นะทุกคน <laughs> ผมก็เลยไปยืมลูกของซูโม่มาใส่ก่อนนะทุกคนนะ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะวิ่งสักหนึ่งเที่ยวแล้วกันแต่ว่าถ้าหนึ่งเที่ยวนี้มันเร็วเกินไปเดี๋ยวผมจะวิ่งสัก2เที่ยวนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าถ้าครบ 34,000 ซับแล้วเดี๋ยวผมจะมาแจกฮีโน่เมกากันชนลายสีฟ้านะทุกคนนะก็ ใครที่ยังไม่ดูว่าเป็นคันไหนก็ลองไปดูได้เลยในคลิปรถเกี่ยวคูโบต้าล่าสุดของผมนะทุกคนก็ spoil ไว้แล้วแหละ <laughs> ก็เอาเป็นว่า 34,000 sub ครบปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาแจกให้ทุกคนได้เล่นกันเลยนะ โอเคไปแล้วก็เสื้อสวยๆหาซื้อได้ที่เฟซผมเลยนะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือสติกเกอร์ใครที่อยากได้สติกเกอร์ก็ทักเฟซผมมาผมขายในราคา3แผ่น50 บาทนะทุกคนส่วนใครที่ไม่มีตังค์ซื้อก็สามารถรอเล่นกิจกรรมได้เลยนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวมีแจกแน่นอนไปสตาร์ทเลยผม นี่โอ้โหสุดจัดเลยนะ <laughs> แล้วคุณมาจอดตรงนี้เดี๋ยวผมจะถอยออกแล้วกัน <laughs> โอ้อะไรวะ โอ้โหเราล็อกลูกได้ไหมเนี่ยเอามาไหมวะเนี่ยโอเคเอามาอยู่นะทุกคนนะ ไปเดี๋ยวเราถอย ออกเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ถอยเลยครับผม นี่ ถอยไปเลยครับถอยไปเลยครับ เฮ้ยทุกคนเห็นผมถอยเยอะอ่อนไหมผมจะให้ดู <laughs> มาแล้วมาแบบเวโชว์อีกแล้วนะ โอเคถอยไปเลยนะถอยเอวอ่อนนะวันนี้ เฮ้ยมันอ่อนจริงไหมเนี่ยเฮ้ย <laughs> โอเค ถ้าสามเหลี่ยมตัวลูกมันยาวกว่าเนี่ยมันจะถอยอ่อนง่ายมากนะทุกคนนะ โอ้โห ถอยล็อกลูกพอดีอยู่แล้วกู โอเคทุกคน ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางไปที่เราจะเอาดินกันเลยนะทุกคนนะ ก็ที่เราจะเอาดินก็อยู่ไม่ไกล แต่ว่ากูลืมใส่ฝาท้าย10ล้อมา <laughs> โอ้อะไรวะลืมใส่ฝาท้ายตัวแม่ โอ้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใส่ด้านหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ ใส่ข้างหน้านิดนึง เพราะว่าถ้าใส่ท้ายเดี๋ยวดินมันจะไหลออกหมดนะ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางเลยแล้วกัน ก็อยู่ไม่ไกลนะทุกคนนะ อยู่ข้างหน้านี้เลยครับผม ไปเลยครับผม ไปเลยครับ โอ้โห เจ้าไม่กล้าของเรานานๆทีจะออกคลิปนะทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวถึงฤดูกาลเปิดโรงน้ำตาลนะ เปิดหีบอ้อยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแบบเต็มที่เลยนะ โอเคไปเดี๋ยวเราจะลงไปเอาดินเลยครับผม นี่ระบบไฟผมยังไล่ไม่หมดเลยนะ <laughs> เอาเป็นว่าว่างๆเดี๋ยวผมจะไล่ไฟใหม่นะทุกคน โอ้โหดีลงมาแล้ว โอ้โห พี่ ระวังนะระวังนะ <laughs> ทางมันชันนะเนี่ยเดี๋ยวไปพุ่งไปชนรถไถเอานะ ไปไปพี่ไปไปไป โอ้ยไปถอดตัวลูกทำไมล่ะเฮ้ย <laughs> โอ้อะไรวะ โอเค โอ้ผมรู้สึกว่าสามเหลี่ยมตัวลูกจะสั้นเกินไปนะ เดี๋ยวผมต้องไปแก้ใหม่แล้วนะทุกคนนะ โอ้ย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  โอ้ อะไรวะ โอ้เดี๋ยวผมขอเอาออกมาแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ โอเค ไป เดี๋ยวเราขึ้นข้างบนนี้เลยผม นี่ โอ้โห กลับรถได้ไหมเนี่ย <laughs> ถอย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  โอ้โห ถ้าใส่กันชนมาน่าจะเรียบร้อยแล้วนะ ในที่ผมถอดออกมานะทุกคน โอเค ได้อยู่นะผม โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวผมจะทำการใส่ดินเลยแล้วกันนะ โอเคครับผม ไป นี่อยู่กับโคมัสุ PC 200 คันนี้เป็นรถของเสียต้องนะทุกคน คือพี่ชายผมเองนะทุกคนนะ ไป เราสตาร์ทเลยครับผม นี่เราจะตักดินใส่เลยแล้วกันนะ แต่ว่าเราต้องเอาใส่ด้านหน้า10ล้อนิดนึง <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้ใส่ฝาท้ายมานะทุกคน เดี๋ยวเขาจะมาใกล้นิดนึงนะ มันห่างเกินไปอ่ะ โอเค มาเดี๋ยวเราตักดินเลยครับผม นี่ ปึ๊บ โอ้โหโชเฟอร์ใส่หน้าหน่อยนะ <laughs> เอ้าเดี๋ยวนะ ทำไมไม่ลงครับเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน โอเคมันเป็นระบบปิดดินอัตโนมัตินะ <laughs> ปึ๊บ โอเคกี่บุ้งกีเนี่ยโอ้โหบุ้งกีใหญ่อยู่นะทุกคนนะ ใหญ่มากเลยอะบุ้งกีคมมาสู่กันเนี่ย <laughs> โอ้เดี๋ยวใส่ดินตะเลิดเฉยเลย <laughs> อะไรวะเดี๋ยวตักออกเลยไหมเนี่ย นิดนึง ปึ๊บโอเค โอ้เดี๋ยวตัก10ล้อตัก10ล้อ <laughs> โอ้ขออภัยมือใหม่หัดขับนะทุกคนนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวดูมุมมองนี้แล้วกันนะมันจะได้ดูง่ายหน่อย แบบนี้สิ ครับนี่ โอ้ดูง่ายมากเลยนะทุกคนนะ ดูง่ายขึ้นมาเลยนะ <laughs> ครับ ปึ๊บนี่โอเค มันอยู่ใกล้นะ <laughs> อยู่ใกล้เกินไปก็เทยากนะทุกคนนะ เอาเป็นว่าเราถอยห่างนิดนึงนะ โอเค ปึ๊บ ใส่ด้านหน้าหน่อย <laughs> ด้านหลังมันโอ้โหเดี๋ยวอันตรายนะดินมันจะหล่นตามท้องถนนนะเดี๋ยวจะโดนรถที่ตามเรามาด้านหลังนะทุกคน ปึ๊บโอเค อีกสักตักหนึ่งแล้วกันนะทุกคนนะ ตัวแม่ใส่เยอะไม่ได้ไม่มีฝาท้าย <laughs> ปึ๊บ อ่ะโอเคพอแล้วตัวแม่เดี๋ยวใส่ตัวลูกต่อเลยผม ดูดิ ตัวแม่ใส่แค่ด้านหน้านะ <laughs> ด้านหลังเดี๋ยวดินมันร่วงเอานะทุกคนนะ ปึ๊บใส่ดินด้วยครับผมใส่ตัวลูกเลยนี่ โอเค เราตักเต็มมุกี้ตลอดนะทุกคนนะ <laughs> คือมันจะได้เต็มไวๆนะ ครับ เดี๋ยว <laughs> เกือบแล้ว เกือบหัวทิ่มแล้วนะ เต็มยังวะเนี่ยตัวลูก โอ้โหเหลือเยอะเลยนะ โอ้โห <laughs> ขุดอย่างลึกอะดูดิ เกือบสุดบูมนะ นี่ โอเค เดี๋ยวตัวลูกใส่อีกสักประมาณ2ตักแล้วกันนะทุกคนนะ ใส่เยอะไม่ได้ เดี๋ยวถนนพัง <laughs> เฮ้ย อีกตักนึงก็น่าจะเต็มแล้วนะทุกคน ป๊าบ เดี๋ยวใส่ไปเลยครับผม แต่ตัวแม่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ <laughs> แต่เสียดายเราไม่ได้เอาฝาท้ายมา อ่ะ โอเคครับผม ก็นี่เอาจอไว้เลย ปึ๊บ อ่ะ ดับเครื่องไว้ อ่ะ โอเคผมทุกคน ไปเดี๋ยวเราออกเดินทางเลยนะ ทาง <laughs> ไปขึ้นได้ไหมเนี่ย โอ้โห สวยละ แบกมาอย่างหนักนะ โอ้ย โอ้ ขึ้น ขึ้น ขึ้นลูกพี่ ต้องขึ้นนะเนี่ย โอ้โห ทำไมมันอืดอย่างนี้ล่ะ <laughs> เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ผม นี่ ขึ้นลูกพี่ขึ้นมา เหยียบหน่อย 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 เอ้ย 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 โอ้ย ไหวชิวนะทุกคนนะ อ่ะ โอเค ไปเลยครับผม ไป ออกเดินทางไปที่หน้างานของเรากันต่อเลยนะครับผม โอ้ทางมันเป็นเนินอีกแล้วอะ <laughs> ทางเป็นเนินนะทุกคนนะ ไปจวดเลยอันนี้ โอ้โหฮีโน่เมกาของเรานี่มันหล่อจริงๆนะทุกคนนะ <laughs> เฮ้ยควันดำด้วย โอ้ยตัวแรงนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยเบรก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 นี่อย่าอย่า <laughs> อย่าลงอย่าลงอย่าลง นี่โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าไปดัมเลยครับผม เอ้าเดี๋ยวนะเราต้องถอยหลังมาเทสิโอ้อะไรวะแล้วกูเดินหน้ามาทำไมวะเนี่ย <laughs> โอเคทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะทำการถอยยาวๆเลยนะ <laughs> โอ้อะไรวะเข้ามาอย่างลึกเลยเดี๋ยวต้องล็อกลูกนะทุกคนนะเพราะมันไกลมากเลย อ่ะโอเค โอเคลูกล็อกแล้วนะ แต่เราจะดูมุมมองนี้แล้วกันมันจะดูง่ายกว่านะทุกคนนะ โอเคถอยไปเลยครับผม เดี๋ยวมันล็อกไหมเนี่ย อ๋อล็อกอยู่ล็อกอยู่ <laughs> นึกว่าไม่ได้ล็อกนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันชนถังเขาไหมน่ะโอ้ยเกือบไปแล้วนะ <laughs> โอเค ถอยสักนิดนึง โอเคไปเดี๋ยวล็อกลูกถอยไปเลยครับผม โอ้ยทำไมมันเบียดอย่างนี้เหรอเฮ้ย ผมชนอะไรไหมเนี่ยนึกว่าชนป้าย <laughs> เอ้าชนป้ายจริงด้วย โอเค ไป ผมจะถอยเข้าเลยนะทุกคนนะ โอเค เออ่อนเข้าไปเนี่ย ถอยเออ่อนเข้าไปวะ โอ้โหมองยากมากทุกคนดูดิพับแล้วอ่ะแป๊บเดียวเอง โอเคไปถอยไปเลยครับผม ถอยยาวเลยนะ เดี๋ยวเราไปถอยหน้าแมคโครแล้วกันนะทุกคน โอเค อ่ะโอเคผมเดี๋ยวผมจะเริ่มดัมตรงนี้เลยแล้วกันนะ โอ้เอาแล้วเอาแล้วเริ่มงานแล้วทุกคน <laughs> โอเคหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปถอดตัวลูกข้างหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะดัมตัวแม่กันต่อเลยครับผม เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> เอาไปถอดดีๆดีกว่านะ ไปเดี๋ยวเราเอามาถอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราถอยตัวแม่เลยครับผม ถอยยาวเลยทีนี้ <laughs> เอามาจอดไกลก็งี้นะทุกคนนะ อุ้ย เกือบไปแล้ว <laughs> โอ้ย ป้าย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  โอ้ย ไม่สนละป้ายอะไรทั้งนั้นอ่ะ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราดัมเลยครับผม โอ้ดัมง่ายเลยนะทุกคนนะไม่มีฝาท้ายเนี่ย <laughs> โอเคไปเลยครับผม นี่ อ่ะโอเค เดี๋ยวเอาไปจอดข้างหน้าแล้วกันนะเฮ้ยจอดตรงนี้แหละ ไหนเดี๋ยวกลับรถแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ เอ้ยระวังตกนั่นน่ะนะ อ่ะเดี๋ยวจอดไว้ อ่ะโอเคผมก็คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ